เออ
เออเออเอ้ยเนาะ ไปไปเอวเบาจักหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะพี่มาพี่เต้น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 เฮ้ยโอ้ยพี่ไปเป่าดากให้น้องแล้วบัดนี้
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เราจะลองให้ไปไกวเปคุณตานะคะ
มันแม่น
สิไกวเป็นบ่เอา
คุณตา
ไปเบิ้ง ไกวบ่ <laughs> สิไปป่นผัก <laughs> สิไปป่นผักแม่สี เอาไกวเบิ้ง ไกวไกวคือไกวพ่อน่ะแม่เออไกว แน่ ต่อเบิ้งซื่อๆต่อเบิ้งซื่อๆ มันยังคือหันดากไข่บัดเดียว เอาไกวดีๆไกวดีๆ ไกวเอาไกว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  ไกว ไกวไม่ได้ให้ดม
ครับครับอันนี้
สินวดติ
นวดมั้งนวดมั้ง
ปีอยากนวดติ <laughs> หาแนวเล่นละบัดนี้ โอ้ยคุณตาได้ห่มนอนดีขนาดเลยไม่ต้นพันศาสตร์หนาตึบเลยบัดนี้ เออบักอย่างดีเลยค่ะพุ่นห่มใหม่ ห่มดี บ่คือบ่คือ
เคาะเคาะสาม เคาะเคาะดี
คือบ่คือบ่คือ
เคาะเคาะเคาะเออ
ปอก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 เออเออเออ
ได้จับเคาะเออเคาะเคาะ
พี่มานวดให้คุณตาพี่คุณตาไปอันอีหยังก็ไปตัดหญ้าเมื่อย
เคาะเคาะเออเคาะ
เออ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 ปุ่นปุ่นปุ่นแล้วปุ่นเคาะตัวปุ่นแล้วเนาะเออ
อาบามันหัดได้ดี
อืม
อาบาแม่
อะไรมาเอาเคาะดี อะไรมา
ลืมหมดละว่าบ่ได้เฮ็ดดนละบ่ได้นวดดนละ
คุณ เคาะดี เคาะ เคาะดีก่อนเคาะเคาะเออเคาะเคาะเคาะเออเคาะเคาะ
ก็ต้นไม้ให้ใหญ่ให้งามให้ใหญ่ให้งาม
เคาะบ่ได้จับเคาะเออเคาะเคาะเออเคาะเคาะ
เออเออเออไปเบิ่งบัดนี้ลองเบิ่ง
เอาตัว
ลองนวดคุณตาเบิ่ง ว้าวได้แล้วบักนัด แซ่บอีหลีปุ่นบักนัด คุณตาพริกปลูกไว้มาถอนห้องน้องแล้วบัดนี้ เออ แซ่บหลายเด้อพูดอะ ลาวพวดพวด
มูนี่บ่บ่กินเลย
นะ
เออมูอายุเกิดมูเกิด
ปีกินเบิดบ่มีเหลือกคุณ
โอ้ยมันแซ่บ
ยังก็สิเล่มเอาให้เบิดอยู่โอ้ย เรียบร้อยสองกอหายหมดแล้ว
มาเลย
เอากินบักนัดเพิ่นแล้วก็ต้องนวดให้เพิ่นตัว
หอดว่าหอดไอ้ที่เขียว
แต่ดนแล้วฮอดสีคิวแต่ดนแล้ว
นี่สระบุรีขายสระบุรีแล้ว
อาคอลูกก็นวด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  เหน็บง่าเด้อค่ะพุ่นบักนัดเหน็บง่า เบยพูดอ่ะ
มาดิอุ้ย
ใส่ง่าเป็นประโยชน์
นวดบ่นั่นน่ะ
เออ
บ่คือเอ้ยขากูตานี่
เอาเออเออนวดนวดนวดเออกินบักนัดเพิ่นแล้วก็ต้องนวดให้เพิ่นตัวเออเออเออ
จะจะถือ ทิมบักกลางบ่ได้เด้อ
อ่ะอันนี้เอาคอดินวดดินวดดิ
นวดดีๆนวดดีๆเออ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 มาค่ะมาเด้อแม่แม่ตันใดสิให้สาวปีนวดให้เด้อ
นวดเออนวดเออนวดดิ เออเออเฮ็ดกูตามีแห้งเลยเออ นวดดิ นวด อ่านวดดิ ขอลง ขอลงดิขอเออขอเออขอลงดิ
บ่กล้าเฮ็ดแห้งบ่กล้าเฮ็ดแห้งย่านถือกย่านเจ็บโอ้ยเนาะ
ปิดตาพอเฮ็ดเป็นไหมล่ะ ขอดิ
นวดไปตามมีแห้งแน่
ขอดิ ขอโอ้เอ้าขอเออขอขอลง
เออเอา
ขอเออขอขอเออขอขอขอยันจะถือ
เออ เออเออ เอ้ยเนาะ ไปไปเอวเบาจักหน่อยเบิง
มา
ไปเอวเบาจักหน่อยเบิง
เรียน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปไกลของเพิ่นเด้ออันตรายอันตราย
กินเลยครับกินเลยกินเลย
<laughs> ได้เมาได้
เอ้
นี่มาหอดได้กินเลย
ย สวยแท้
ใกล้ๆจังสันนิ่ง นิ่งบ่มีหมู่ญาติมันนั่งบ่
เออ
บ่แสบแม่นบ่บ่มีหมูญาติ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเอาไป
ยกไปเออไป เออนั่นกินน้ำกันแซ่บดี
สร้างมาจากโบดิ
<laughs> โอ้ยเสร็จพี่ปีเรียบร้อย
มามา ไปหาผู้เบาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เออ
ไป
กินก่อนเร็วๆมากินมาหยาดกันกิน
พี่ปีขายกล้วยเมื่อเรื่องมาจ้าวันนี้เนี่ยขายบ่
มื้อนี้บ่ได้ขายจ้าเปิดมื้ออื่นจ้า
วันนี้ไม่ได้ขายเปิด สองวันครับคุณแม่
มาได้ไหม
เออเฮาหยาด
เปิดวันอังคาร
เปิดวันเสาร์วันอังคารบ่
จ้า
สองวันนะครับพี่ปี
ถอยก่อนถอยก่อนเฮาจะเอาใส่
<laughs>
พี่ปีสองวันนะครับแม่อย่าลืมให้กำลังใจนะครับผมวันเสาร์กับวันอังคารนะครับ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะขึ้นไป เอ่อโครงการนำเด้
เป็นยังไง
มิ่งบ่ได้ไปติคุณตาคือว่ามิ่งไปอยู่เด้
ไม่แน่ ไม่แน่ใจ
ไปตอนเที่ยง
เฮ็ดยังก็
เพิ่นให้เอาสร้างขึ้นไปนี่หม่องลานแสดงนี่ไปฮับดารา
หับดาราไปหับดาราก่อน
แล้วทำได้อีกครับ
ดาราไปต้อนรับดาราว่าซั่น
ดารามาหมด มามาไปวัน
นักร้องนักร้องเพิ่นว่า
นักร้องบ่
แมนค่ะ
ของร้านแสดง
สงสัย
เล็กหน่อยไปรับ
เพลงนั่นแน่ๆเลย
เพิ่นให้
ฉันมีนามว่าฮิโนกิแน่ๆเลย
เพิ่นให้แต่งชุดแฟนซีไป
ไปสิโอ้มีชุดเก่าคือเก่าอะแล้วมีก็มีชุดเก่า
อันนี้
มีกะผูกโบกะผู้ว่าไทยบ้านตัว
ว่าไทยบาท
ครับวัยรุ่นอเมริกานั่น
ก็ได้ไป อัน
นี่ต้อง
ให้เพื่อนถ่ายรูป
ต้องญาติกันกิน
เออ
มีหมู่จังกินติ
บ่บ่เลย
กินผู้เดียวบ่แซ่บมิ่งว่าต้องได้ญาติกันเออคิดฮอดพี่แห้งติเนาะ
แต่อยากกินแซ่บนี่พี่ปีผ้ากินนี่บ่ต้องห่วงกล้วย
<laughs>
แต่ว่าแนวอื่นบ่ปานใด
เออพุ่นพุ่นมือหน่อยกอดคออยู่พุ่น
เพิ่นน่ะเพิ่น
เด้
อย่าไปเอาแขวไปเฮ็ดอ้ายไหมลูก
แฮะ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 
อย่าเอาแขวไปเฮ็ดอ้ายไหมมาดีแล้วพอดีได้นี่
ก็ยิ้มยิ้มรอแท้ พุ่น
ขาไว
เออกอดขาไว้กอดขาไว้
หน้าหน้าหน้าใหญ่ที่เรายิ้มโดน
อืม
<laughs> คือเอ๊ะหมุนยิ้มวะน่ะคือกันหน้าคือกัน
เออ สไตล์
พลุพลุคือกันเลย
สไตล์เดียวกันเด้
โอ้บ่บ่กินฮอดหญ้าไปบายตะเขาเพิ่น
เออ บายไว้น่ะอุ้ยบายนมเองอ่ะไม่เอาไม่เอา
คิดฮอดเนาะ
มิ่งมันอนาจารลูกไม่เอาอย่าไปบายนมพี่
คิดฮอดเนาะคิดฮอดเขาเนาะ
คักคักแท้
อย่าไปบายนมอายลูก
บ่ได้เจอกันหลายมื้อแล้วเด้
คุณแม่ลาบอกกล้วยให้พี่ปีห้าร้อยครั
ไปหาพ่ออ้วนไป
บ
โอ้ยพุ่นมาขอบคุณพ่ออ้วนเออจุบเอ้ยขอบคุณแทนคุณแม่ล่ะค่ะ
จูบพ่ออ้วน
จุบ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 
จุบจุบแก้มแทน
จุบปุ๊บเอ็ด
เออ
ให้ขึ้นใจไอ้นั่นก็น้อง
เดี๋ยวนี้เลยบ่นี่
อืม
เออกินเลย
เอาให้กินเลยกินพร้อมกันนี่ล่ะ
จุ๊บลูกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หมดแล้วพุ่นเห็นกองบักนัด
ไปหา
กินรถกินรถกินรถ
พุ่นแล้วพุ่น บ่เอาแท้ๆก็บ่เอาโอ้ยไปจุบตะปอง
จุ๊บเลยโอ้ ยจุ๊บไปดิ
โอ้เออเออนั่นเออ เออ
มือกระท้องกล้วยนั่นละ
เอากระมังออกมา
เอากระมังมาปอกกัน
เดี๋ยวก่อนสิกินมันสิง่ายปานนั้นบ่
เออ
แค้นโอ้เขาดิ
เออ
เอา
เป่าแค้นเขาดิ
แค่
เออเอา
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เป่าดังวะเอา
เอาจับโอ้ยไม่
เอาเป่า
เอา
เห็นบักโม่แล้ว
แตก
เป่าดังวะมันเอา
บัดนี้ เอาเป่าแคนก่อน
จะได้กินบ่เนาะบัดนี้
มิ่งบ่ จับโอ้ยบ่แม่น
จะได้กินบ่เนาะ
จับ
เป่า
เอาดิ
เออ
เออเอาดิเอาดิ
เออ
เออ
เอาดิเอาดิเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆ
โอ้
เออ
แก
ยเต็ม น่ะจอบลอยว่ะเป่าแคนมีแผนตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยแค้นไก่อันนั้นโพดครับแค้น้
โอ ยเป่าแคนมีแผน
โอ้ยเบรกบ่ฟังเถอะเบรกแตก
เอาไปโชว์ดิไปโชว์ดิ
เอาเป่าดิเป่าดิเป่าดิ
เอาเป่าดีๆ เป่าดีๆก่อนนะ เครียดแล้ว
เป่าเป่าเออเป่าดิจับไว้เตะเลยเป่าเออเป่าดิ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เออเออ
เป่า
เอามิงเต้นมิงเต้นบ่เอาแล้ว
เป่า เป่า ไปหน้าใครตาบอดดีแท้
โอ้ยอะไรอะไรที่ขาดตัว อะไรที่ขาดตัวไขหนาไขตาบออยู่ตรงมา
เอา
เอาพี่ช่วยเลยช่วยดิ
เอาโจเบิ้งโจเบิ้ง
เร็วเร็วเร็ว
แต่เป่ายังไงมาให้แต่พ่อเป่าขึ้นเนาะ
โจให้พี่เบิ้งเบิ้ง เป็นรัดไปตั้งพุ่นสิไปหาพี่บึงคล้องได้
แม่พีบอกว่าพี่ปีเต้นให้แม่ดูหน่อยจ้า
เอาเอาให้น้องเป้าพี่สิเต้นเอาเร็วๆ
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาพี่มาพี่มาเต้นพี่ตึงตึงตึงพุ่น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 ไปเต้นยังทางพุ่นเฮ้ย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 
บา ว ลาพุทธเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่มาพี่เต้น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 
ไปไปมา
เฮ้ยโอ้ยพี่ไปเป่าดากให้น้องแล้วบัดนี้ น้องน้องเป่าแก้นพี่เป่าตูดเอา
ไปมา
เว้ย
บ่เติมลมให้กัน
มือนี้มันเป็นแบบแบบตี
เติมลมให้กัน
เออก็เลยสิก็เลยสิเป่าลมให้พี่น้องติฝุ่นน้องเพิ่นหวงไว้ได้อบัดนี้
ขอบคุณจ้าคุณแม่ก่อนแล้ว
คุณแม่เนี่ยคุณแม่เราเลย
อาจ้าสวยก่อนลูกจ้าก่อนจ้าจ้าคุณแม่ลาก่อนจ้า
เบรกท่านบ่ล่ะอย่าเบรกแตกเด้อ
มิงมาทำไม มิงเอ้ย มากินกล้วยน้ำพี่
มากินกล้วย
บ่ทันพี่เด้อนี่ของมักเขาแท้ๆได้นี่
น้ำกันระวังไก่
เอายับไปหากัน
เอาเป่าเป่าช่วยกัน
มาช่วยแล้ว
ดีไง
เอาพี่ปีเต้นพี่ปีเต้นบ้าง
เต้นเต้นเต้นนั่งก็ได้
อ่ะเต้นก่อนปีเต้นก่อน
ด้วยเต้นด้วย
เออเต้นบ่ล่ะมีแนวกินนั่น
อายุดิอายุเท้า
ดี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 เฮ้ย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  <laughs> ย่ำข้างเดียว <laughs> ย่ำข้างเดียว
ย้ำเท้า เออย้ำเท้า
เฮ้ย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 อ่ะตึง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 จึงเฮ้ตึงตึงอ่ะตึงตึงจึงเฮ้ตึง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 จึงเฮ้ อ่ะเร็ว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 
เอาย้ำเท้าดิเอาย้ำเท้าด้วยย้ำเท้าดิเฮ้ย
เฮ้ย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 ตึง
ย้ำเท้า
ตึงตึง ตึงตึงเฮ้ยเฮ้ย
ข้างเดียวดิเออเอาเดียวดิ
เอา เอา
น้องน้องให้เสียดนตรีพี่เต้นเอา
ตั้งบุญกับย้อนคือกันนะ
เอา
เอาเอาย้ำดิ
เออ
เฮ้ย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 เออเออเอาเอายกทางเดียวเอาเอา
เอาย้ำ
เออ
เอาย้ำดิขาดิย้ำเท้า
เออ
มาคือได้การแต่ว่าตั้งปีตั้งน้องเลยคือเก่งแท้หุ่นวางลงใส่ถังไว้แล้ว
พอตั้งเออ
ปีกะกล้าตะกิน
เออ
ย้ำเท้า
พอ
คุณ
เออย้ำเท้าโอ้ย
เออ
ย้ำเท้า
เออไปตามไปอ้อมผ่าถึง
ก็ยังว่าเอ้ยเนาะ
กินกันกินกันเอา
ไปอ้อมแถวเยอะพุ่มขึ้นสิเบิ้งไปอ้อมแถวไอ้โคราชขึ้นสิเบิ้ง
ผู้หนึ่งเป่าผู้หนึ่งเต้นติทั้งกินทั้งเต้นเออคักอยู่ดอก
สิปีกินครั้งนี้ปีได้กินนะครับผม
รอบรอบพาเนี่ยเก็บบัตรดีแต่มือแรกเด้อมือหลัง
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป่าเป่าไม่ได้